ปิพม่านะครับ เดี๋ยวมาดูงาเสกก็50นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงครับ ดาพะโลคอทะเล
ဒါတဲ့
50 50
50
พะโลคอทะเลน้ำเม
လက်ဖက်လက်ဖက်
ละเพ่
ပဇွန်ပဇွန် ငပိထောင်း
งาปิงาปิ
ပဇွန်ပဇွန်
งาปิ
ပိ
ผมเคยได้ยินเขาบอกว่าคำว่ากะปิไทยมาจาก ภาษาพม่างาปินะฮะ
ညလိုက်
สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มากิน มะม่วงกับกะปิพม่านะครับ ผมซื้อมา2อันนะฮะ เขาเรียกงาปินะฮะงาปิ เคยมีคนบอกว่า เนี่ยครับ มันเป็นต้นต่อของคำว่ากะปิในภาษาไทย หรือถ้าไม่งั้นก็จะมีการรับร่วมกัน ระหว่างสองภาษานี้นะฮะหรือเขาอาจจะรับเราไป เรารับเขามา หรือมีการรับร่วมกันจากแหล่งอื่น แต่น่าสนใจว่าเลขกะปิอันนี้เรียกงาปินะครับ และเสียง ng นะฮะ กับ เสียง G มันก็ใกล้กันด้วยนะฮะ มาดูกันครับแล้วครับซองแรก คนพม่าที่เป็นเจ้าของ เกี๊ยวเท้าตรงนี้นะครับ หรือผู้ดูแลก็ไม่รู้นี่วิวสวยจริงๆครับ ทะเลสาบอินโดจีที่รัฐคชินพม่า เขาบอกว่าให้ต้องกินซองนี้ครับซองนี้หน้าตาเหมือนกะปิเลย นะฮะเรียกงาปินะครับภาษา พม่า เขาบอกเนี่ยมะม่วงกินกันนี่เลย อันนี้เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้แต่ว่าแม่ค้าที่ร้านเขาบอกว่าอันนี้อร่อย อ๋อ มันมีรูป พริกกับกระเทียมอยู่ หมายถึงว่าสงสัยเขามันปรุงรสมาแล้ว นะครับ เป็นอะไรครับ นะครับอันนี้เป็นแบบปรุงรสแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะครับ จะชิมกันเอาละครับแกะห่อมาเรียบร้อย ตอนนี้มีคู่แข่ง2อัน อันนี้กะปิธรรมดาซองสีม่วง นะฮะ เอ๊ะมีรูปปลาด้วยเหมือนเขาใส่ปลาข้าวสารด้วยนะ อันนี้กะปิทรงเครื่องมีรูปกระเทียมกับพริกด้วย คืออันนี้ครับ หน้าตาอย่างกับแจ่วบองอีสาน ลองชิมดูครับมะม่วง แก้มแดงด้วยนะครับมะม่วงมันแก้มแดงๆไงไม่รู้ ของที่ รัฐกชินนี่ครับกะปิครับ เค็ม <laughs> คือกะปินั่นแหละครับ เค็มๆ แต่เข้ากันกับมะม่วงเปรี้ยวๆมะม่วงเปรี้ยวหน่อย คราวนี้อันทรงเครื่อง อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ยังกับแจ่วบอง นี่ครับ จ้ำข้าวเหนียว แซ่บหลายนะครับ คือแจ่วบอง นะ แจ่วบองอีสานนะครับไม่ใช่แจ่วบองหลวงพระบาง เพราะแจ่วบองหลวงพระบางจะเหมือนน้ำพริกเผา แล้วใส่หนังควาย เช็คอีกครั้งครับ อันนี้ เหมือนกะปิมีใส่พริกแล้วก็ มีรูปปลาข้าวสารด้วยอาจจะมีใส่เข้ามา เมื่อกี้เห็นเป็นพริกมีพริกมาหน่อย นี่คือกะปิครับ ไปผัดข้าวอร่อย อันนี้ ลองดู นี่ก็แจ่วบองครับ กะปิทรงเครื่อง ใส่หอมใส่กระเทียม ความรู้สึกผมเหมือนกินนี้คือกินแจ่วบอง นี่ก็ กะปิ พม่าครับเรียกงาปิ น่าสงสัยว่าคำนี้เนี่ย ใครรับใครกันมานะฮะงาปิกับกะปิ นะฮะ อันนี้แบบ original อันนี้แบบปรุงรสครับ โหมะม่วงเปรี้ยวจริงๆแต่เข้ากันกับกะปินะครับ เก็บเรื่องราวเดินทางมาฝากกันนะครับ ทะเลสาบอินโดจีรัฐคชินประเทศพม่าครับผม